สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลยืนยันการคว้าตัว คาวินแรมซี่ กองหลังดาวรุ่งจากอาเบอร์ดีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง คนใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ โรเมลูลูกากูกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเพื่อย้ายกลับอินเตอร์มิลาน ด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลหน้า ดังนั้นเชลซีจึงมองหาแนวรุกคนใหม่เข้ามาให้โทมัสทูเคิลใช้งานในซีซั่นหน้า โดยทางสกายสปอร์ตรายงานว่าทูเคิลอยากได้ราฮิมสเตอร์ลิงมาเสริมแนวรุก ถึงแม้สไตล์การเล่นและบทบาทจะแตกต่างกับลูกากูอย่างสิ้นเชิง แต่ทูเคิลเชื่อว่าสเตอร์ลิงจะเหมาะสมกับรูปแบบการทำทีมของเขามากกว่าลูกากู ทั้งนี้สัญญาปัจจุบันของสเตอร์ลิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลืออายุถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ทำให้เรือใบสีฟ้าพร้อมขายออกไปในซัมเมอร์นี้ด้วยราคาเบื้องต้นสุดโหด หกสิบ ล้านปอนด์เกาโชเมอร์คาโตรายงานว่าอินเตอร์มิลานยังคงเดินหน้าเจรจากับโตริโนอย่างต่อเนื่องเพื่อคว้าตัวเกลสันเบแมไปร่วมทีม และถึงแม้งูใหญ่จะเป็นทีมเต็งที่จะคว้านักเตะไปครอบครอง แต่ว่าไม่มีอะไรรับประกันว่าจะได้เบแมไปเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะปารีสแซงต์แชร์แมง เชลซี เลสเตอร์ซิตี้ และท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมแย่งชิงตัวนักเตะเช่นกัน ทั้งนี้โตริโนตั้งค่าตัวของเบแมไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร อเล็กซานเดอร์โคลารอฟประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย สามสิบหก ปี หลังจากเขาหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานตอนจบซีซั่นล่าสุด เอซี มิลานกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวมาเซโลในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอาร์สื่อสเปนรายงานว่าปีศาจแดงดำได้เสนอสัญญาที่มีค่าเหนื่อย สาม ล้านยูโรต่อปีให้มาเซโลพิจารณา อย่างไรก็ตาม ในช่วงก่อนหน้านี้ มาเซโลได้รับความสนใจ และข้อเสนอจากเฟเนบาเช่ด้วยเช่นกัน คอริเอเล่เดลโลสปอร์ตรายงานว่า อังเคลดิมาเรียจะเปิดเผยการตัดสินใจอนาคตของตัวเองในสัปดาห์หน้าว่าจะเลือก บาร์เซโลนา ยูเวนตุส หรือเบนฟิก้าโดยก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ายูเวนตุสคือทีมที่มีโอกาสคว้าตัวดิมาเรียมากที่สุด แต่ตัวนักเตะยังไม่รีบตัดสินใจ เพราะต้องการรอคำตอบจากบาร์เซโลนาว่าจะมีความพร้อมในการเซ็นสัญญากับเขาหรือไม่ เพราะครอบครัวอยากย้ายกลับไปอยู่ในสเปน ขณะที่เบนฟิก้าอดีตทีมเก่าของดิมาเรียก็เป็นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีข่าวเชื่อมโยงกับเซบาสเตียนอาแลมาสักระยะแล้ว ซึ่งล่าสุดเสือเหลืองได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวน สามสิบสาม ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวอาแลจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมแล้ว ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ